สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเราอีกเช่นเคย ฟิชชิ่ง ซินโดรม ถ้าคุณตกปลาไม่เป็นเราคือเพื่อนกัน วันนี้นะครับจะมาแนะนำ การผูกเบ็ดสองทาง เข้ากับตัวลูกหมุนนะครับ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็มีลูกหมุนนะครับ สายเอ็นนะครับ กรรไกรตัดเหมือนเดิมครับ เริ่มจากเอาสายเอ็นนะครับ ยาวประมาณนี้นะครับ นำมาสอดเข้ากับลูกหมุนนะครับ สอดแล้วสอดวนเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ อ่าจะได้วงกลมหนึ่งวงนะครับ เข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นสายหลักสายหลักของเรานะครับให้สายหลักเหลือสั้นกว่า ปลายสายนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว เอานิ้วนิ้วกลางนะครับสอดเข้าไปในในรูครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับไว้กับตัวลูกหมุนจับไว้ให้แน่นนะครับ แล้วเอาปลายสายนะครับ หมุนรอบสายหลัก สิบรอบถึงสิบห้ารอบนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการให้มัน ยาวขนาดไหนนะครับ ต้องการให้เกลียวมันยาวขนาดไหน นะครับ เสร็จแล้ว เอาปลายสายนะครับสอดเข้า มาในห่วงที่เราทำไว้ แล้วดึงสายสายหลักเรานะครับดึงเข้าไปครับ อ่าจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เอาปลายสาย วนเข้าหากัน จับให้แน่นนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้ แล้วทำการพัน สายข้างบนเข้าด้วยกันครับ อยากได้สั้นหรือได้ยาวก็ตามจำนวนที่เราพันเลยครับสักสิบรอบถึงสิบห้ารอบเลยครับ เสร็จแล้ว เอาตัวลูกหมุนของเรานะครับสอดขึ้นมาครับ สอดขึ้นมาครับ เสร็จแล้วดึงปลายสายนะครับ ซ้ายขวานะครับ ค่อยๆดึงเข้ามานะครับ เกลียวจะรูดเข้ามาหากันครับ อ่าเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเหลือปลายสายสองสองสาย เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาปลายทั้งสองด้านนะครับผูกเข้ากับตัวเบ็ดนะครับ สำหรับใครที่ยังผูกไม่เป็นเนี่ยเราทำคลิปแนะนำมาแล้วในคลิปที่แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับ ครับ สอดเข้าจากตัวเบ็ดจากทางด้านหน้าความยาวเรากะเอานะครับว่าเราต้องการยาวขนาดไหนครับ แล้วปลายสายพันเข้ากับสายหลัก ปลายสายสอดเข้ากับห่วง ดึงสายหลักครับ ได้แบบลักษณะนี้นะครับ หนึ่งข้างครับ ข้างหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ ครับเป็นลูกหมุนแล้วก็ เบ็ดสองทางนะครับสองตัวเบ็ด เดี๋ยววิธีใช้เนี่ยจะบอกในคลิปถัดไปนะครับว่าเราเอาไปทำอะไรครับ